BLACKPINK ถ้าไม่มี LISA สไตล์เพลงความดังจะไปในทิศทางไหน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนรับได้ด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ คือผมไม่ได้ดราม่าหรืออะไรนะครับ แต่อยากรู้จริง ถ้า BLACKPINK ขาด LISA ทั้งสไตล์เพลงกลิ่นอายความเป็น girl crush รวมถึงความดังจะไปในทิศทางไหน ย้ำนะครับว่าสมมตินะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า ไม่รู้หรอกเดาไม่ถูก แต่ที่รู้ๆว่าถ้าไม่มี LISA ผมก็คงไม่เข้ามายุ่งในวงการเคป๊อปแน่นอนเพราะส่วนตัวไม่ได้ชอบหรือสนใจอยู่แล้ว ความเห็นที่สองนะครับ ขอตอบแบบไม่ดราม่าละกัน มันก็ต้องดูว่าถ้าไม่มี LISA แล้วคนที่มาเป็นใคร คือส่วนตัวนะ เราโดนสาวๆตกจากเพลง ไม่ใช่จากภาพลักษณ์ จริงอยู่ว่า LISA มีภาพลักษณ์ที่ทำให้ภาพรวมของวง มันไม่เกาหลีจ๋าๆแต่เพลงน่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญมากกว่า ถ้าโดนตกด้วยเพลงปุ๊บ แล้วมาตามจริงๆ จะพบว่าไว้ของยายเกี้ยวยายแชนไม่เห็นจะเกาหลีเลย <laughs> ฮ่าเห็นชัดๆก็ตอนไปอเมริกาเป็นเดือนๆนั่นแหละ ดู enjoy เข้ากับคนที่นั่นแบบสนุกมากจริงๆ แต่เราคิดว่ามีหลายคนที่อาจจะโดนตกจากภาพลักษณ์หรือรู้จักน้อง LISA คนแรกก่อนจะรู้จักสมาชิกคนอื่นอะไรแบบนี้ ซึ่งความเป็น LISA เมื่อมองจากภายนอก น้องก็โดดเด่นจริงๆนั่นแหละ โดดเด่นในที่นี้ไม่ได้บอกว่าดีกว่าสมาชิกคนอื่น แต่โครงหน้าที่เห็นปุ๊บจำปั๊บได้ทันทีนะ แล้วหน้าน้องก็ไม่ใช่หน้าตาพิมพ์นิยมแบบสไตล์เกาหลี หรือสไตล์ไทยที่มีเชื้อจีนผสมอีก มันก็เลยยิ่งทำให้ดูโดดเด่นมาทางอินเตอร์มากกว่า ความเห็นต่อไปนะครับ ก็น่าจะได้รับความนิยมสูง แต่ไม่มากเท่ามี LISA แน่นอน คิดว่าจะดังเบอร์ต้นๆในวงการเคป๊อปประมาณวงรุ่นพี่ ทูเอ็นอี วัน LISA ทำให้คนนอกวงการเคป๊อปหันมาสนใจติดตาม BLACKPINK ได้เยอะมากๆ เหรียญมันมีสองด้านครับ ถ้า LISA ไม่ได้เดบิวต์เป็น BLACKPINK คนทั้งโลกก็อาจจะไม่รู้จัก LISA และ LISA เองก็คงไม่ดังขนาดนี้เช่นกัน ดังนั้นคำถามแบบนี้มันหาคำตอบไม่ได้หรอก บางคนชอบเพลงก่อนชื่นชอบ LISA ก็มีเยอะแยะทุ่มเทไป BLACKPINK เดินมาถึงจุดนี้ได้ เพราะเกิดจากส่วนผสมที่ลงตัวและกลมกล่อม จนไม่สามารถขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเพลงไปจนถึง member ทุกคน ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าไม่มี LISA ดังไหมก็คงดัง แต่คงไม่ดังเท่ากับตอนนี้ ลองย้อนกลับไปดู reaction ของแฟน non K-pop โดยเฉพาะฝรั่งได้เลย โดน LISA ตกเยอะมากจากเพลง Boombayah กับ Whistle ซึ่งเป็นเพลงเดบิวต์คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกว่า LISA คือใบเบิกทางให้วงก้าวข้ามจากเคป๊อปมาสู่ระดับโลก แถม LISA ยังเป็นตัวเชื่อมความดังของวงมาจีนให้มากขึ้นหลายเท่าตัว และด้วยบุคลิกของ LISA ที่ไม่เหมือนไอดอลเกาหลี คือขี้เล่นและเป็นกันเอง ซึ่งหาได้น้อยมากในไอดอลเกาหลีที่เป็นผู้หญิงนะ ฝ่ายชายน่าจะเยอะอยู่ แต่ไอดอลฝ่ายหญิงเกาหลีจะดูเงียบๆเรียบร้อยซะเป็นส่วนใหญ่ ก็มี LISA นี่แหละที่ขี้เล่นตลกนิดๆ มันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกับแฟนเพลงได้ดี อารมณ์คล้ายๆพี่เบิร์ดที่เชื่อมโยงกับแฟนเพลงได้ดี ความเห็นต่อไปนะครับ BLACKPINK มีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนว่ามาจากสมาชิกทั้งสี่คนนี้ไม่ใช่แค่เสียงร้อง แต่เป็น character และความสัมพันธ์ระหว่างแต่ละคน ขาดใครไปสักคนก็ไม่มีวันเป็น BLACKPINK ได้เหมือนเดิมครับ คล้ายๆวงดนตรีดังๆสมัยก่อน เช่น Deep Purple หรือแม้กระทั่ง Silly Fools เปลี่ยนสมาชิกไป ความรู้สึกของแฟนๆก็ไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ความเห็นต่อไปนะฮะ ทำไมต้อง LISA ทุกที ทุกคำถาม ทุกการสมมติ เอาเป็นว่าถ้าขาดใครก็ไม่ใช่ BLACKPINK ที่เรารู้จัก เพราะ BLACKPINK คือ สี่ คนที่ช่วยกันสร้างชื่อเสียงขึ้นมาในหลาย ๆ ด้าน LISA ขายและตกคนเข้าด้อมในอินเตอร์มาก ภาพรวมก็ต้องยกให้ LISA แรปและเต้นต้องมีน้องเลย เจนนี่เสียงที่ทำเพลงดูหนักแน่น แรปก็ดุ เราคิดว่าเสียงเจนนี่ก็ขาดไม่ได้เลย ในวงเสียงเจนเข้ากับคอนเซปต์สุดแล้ว ในจากความ fierce อีก โรเซ่ขาวออร่าสวยสะกดกับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ vocal ต้องมีขาดไม่ได้ จีซู visual variety เสียงก็ดีร้องสดเอาอยู่ ถ้าเดมาแรกๆยังไง ก็ต้องมีเจนกับพี่ซูเปิดทางเกานะ เพราะท้ายเก่าชอบสุดแล้ว และการเป็นนักแสดงก็ช่วยเปิดอีกเส้นทางหนึ่ง ทุกคนส่งเสริมกันหมด และมีเอกลักษณ์เฉพาะในการทำงานจะเดมาวงหนึ่งใช้ระยะนานตั้งหลายปี วางคอนเซปต์และสรรหา member ที่เหมาะสมกับคอนเซปต์ที่วางไว้ เพราะงั้นเขาเลือกมาแล้วว่าสี่คนนี้เหมาะที่สุด แต่คำถามแบบนี้มันไม่ค่อยน่าจะถาม ไม่สร้างสรรค์เลย ฟังแล้วมันรู้สึกหมุนรอบตัวเองไปนะ ไปต่อกันดีความเห็นต่อไปนะฮะ ก็จะไม่เป็น BLACKPINK อย่างที่เห็น และถ้าไม่มีจีซูเจนนี่โรเซ่ก็จะไม่มี BLACKPINK เช่นกัน ทั้ง สี่ คนไม่ได้เพิ่งมาเจอกันตอนตั้งเป็นวง BLACKPINK พวกเขาอยู่ร่วมกันมาก่อน ห้าหก ปีแล้ว ต่างเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กัน LISA ช่วงไปเกาหลีใหม่ๆ ก็พบกับความยากลำบากต่างๆ มากมาย แต่ก็ได้พี่เจนนี่คอยให้คำแนะนำคอยพูดภาษาอังกฤษด้วย พอช่วงแรกพูดเกาไม่ได้ ได้จีซูมาเป็นพี่สาวอีกคน วันหยุดก็ชวนไปกินข้าวที่บ้าน หรืออยู่ที่หอเป็นเพื่อน LISA เพราะกลัวจะเหงา ได้โรเซ่มาเป็นแฟน แฮ่ เป็นแฝดที่สนิทสามารถปรึกษาพูดคุยกันได้ทุกเรื่อง ถ้าไม่ได้ทั้งสามสาวมาเป็นมิตรที่ดีคอยให้กำลังใจ ก็อาจไม่มี LISA อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันก็ได้ ทั้งสามสาวเองก็ได้ LISA เป็นแรงผลักดันในการต่อสู้อดทนในช่วงเป็นเด็กฝึก เหตุว่า LISA ต้องใช้ความพยายามมากกว่าตน เพราะมีกำแพงเรื่องภาษาและวัฒนธรรมที่ต้องเรียนรู้ นอกจากเป็นเด็กฝึก ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปนะฮะ ตอบแบบจริงๆจังๆ ก็คง feeling ทู เอ็น วัน เวอร์ชั่นสวย คงปังอยู่แล้ว เพราะ First Impression แรกคือเพลง ต่อให้หน้าตาเป็นยังไง วงจะไปรอดไม่รอดสำหรับวงเกิร์ลกรุ๊ปมันขึ้นอยู่กับเพลง สรุปคือปังเหมือนเดิม แต่จะมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม ก็ขึ้นอยู่กับอีกคนนึงที่ขึ้นมาแทนน่ะ ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็คงดังในญี่ปุ่นมากขึ้น ถ้ามาจากจีนก็ดังในจีนมากขึ้น แต่ที่มั่นใจเลยแน่ๆว่าในไทยกระแส drop ลงมากแน่นอน ถ้าขาด LISA ส่วนในอินเตอร์เราว่า member ทุกคนความดังไม่ได้ทิ้งขาดอะไรเบอร์นั้น ไม่ได้ feeling LISA กับผองเพื่อน ทุกคนดังหมด แต่ LISA จะดังกว่าทุกคนในวง ความเห็นต่อไปนะฮะ ภาพลักษณ์ของวงสำหรับเรานะ หนึ่ง คุณภาพของตัวศิลปิน สอง แนวเพลงหนักแต่มีหลากหลายแนว สาม ความ fierce สี่ ความซน ความแซ่บ จริตคันๆ เปรี้ยวๆ ซึ่งถามว่าถ้าไม่มี LISA คือวงจะขาดข้อสี่นะ ซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์สำคัญนะ แต่ข้อสี่ถามว่ามีใครเคยเห็นจริตแบบ LISA ไหม สำหรับเรานะ ไม่ดราม่า เราเห็น LISA คนเดียวตอนนี้อาจจะเป็นเพราะชอบเพลงแนวนี้ ซึ่งขาดใครไปก็คงต้องเปลี่ยนชื่อวง เพราะภาพลักษณ์ที่ทำให้วงมาไกลขนาดนี้ คือคุณภาพเสียงและสไตล์การร้องเพลงการแรปของสี่คนนี้เท่านั้น ความเห็นต่อไปนะฮะ ไม่ใช่แค่ LISA หายไปแล้วจะกระทบแต่ BLACKPINK ที่ขาดคนใดคนหนึ่งไป อาจไปประสบความสำเร็จอย่างที่เป็นทุกวันนี้ น้องๆเคยพูดใน Light Up the Sky ว่าพอเป็นพวกเราสี่คนมันจึงดีที่สุด ผมเมน LISA รู้ว่าน้องเก่งมีความสามารถมากแค่ไหน แต่ลองนึกภาพถ้า member ในวงสี่คนเป็นแบบ LISA หมดทุกคน มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ทุกคนจึงมีความสำคัญ ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งมันคอยส่งเสริมเติมเต็มให้กันและกัน ทำให้ BLACKPINK ประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้นะฮะ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม สมมุติไปได้อะไร กระทู้แนวสมมุติเป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์มาก แฟนคลับของคนที่โดนตั้งข้อสงสัยแบบนี้ต้องรู้สึกยังไง คำตอบแบบเป็นกลางที่สุด BLACKPINK ยังดังเหมือนเดิม เพราะโปรดิวเซอร์เท็ดดี้ก็แต่งเพลงให้เข้ากับสไตล์บุคลิกนักร้อง สไตล์ก็คง girl crush เหมือนเดิม ในรูปธรรมที่น่าจะเห็นชัดสุดจากสมมติฐานนี้คือ วาย จี รายได้ลดลง เพราะไม่มีรายได้จากพรีเซนเตอร์ LISA ทั้งในไทยและจีน ฟิลิปปินส์ อินโด จี บี เอ สามแบรนด์ดัง ไม่มีรายได้จากการที่ LISA เป็น mentor ในจีน ฐานคนที่เป็นแฟนคลับวงนี้พอ LISA ก็จะหายไป นับเราแล้วหนึ่ง ฐานแฟนเพลงกลุ่มใหญ่ในจีนก็จะหาย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ต่อให้ด้อมไหนเจอคำถามแบบนี้ก็จะคิดว่าเจ้าของกระทู้ไม่มีมารยาทนะ วันหลังพิมพ์อะไรถามอะไรก็คิดนิดนึง พอตอบไปในเชิงบวกก็จะโดนว่าเมนโดนกด เชิงลบก็คืออวยเมนเกินเหตุ ทั้งขึ้นทั้งล่อง เรื่องบางเรื่องคิดได้สงสัยได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมาถามนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับผม สรุปให้เลยละกัน BLACKPINK ถ้าไม่มีสี่คนในปัจจุบันนี้ ก็จะเป็น BLACKPINK ที่สมบูรณ์แบบทุกวันนี้ไม่ได้ และเพลงแต่ละเพลงก็จะไม่มีความโดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะวงแบบนี้ เพลง BLACKPINK ทุกเพลงไม่ว่าใครมาร้องก็ไม่ส่งพลังเท่าสี่คนนี้ และไม่ใช่เพลงที่สมบูรณ์เหมือนทุกวันนี้ เพลงเขาทำมาให้สี่คนนี้ร้องโดยเฉพาะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองฟังเพลงเดียวกัน ดนตรีแบบเดียวกัน คนละวงร้องมันจะเป็นยังไง สำหรับผมคือถ้าไม่ใช่เสียงสี่สาว BLACKPINK ร้อง เสียงมันก็จะเกาหลีไปเลย ทั้งที่ดนตรีก็คือเดิมๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม คิดไม่ออกเลยว่าเราจะมาชอบไหม เพลงมันนำก็จริง แต่การนำเสนอเพลงก็เป็นเอกลักษณ์ของศิลปิน BLACKPINK ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป คิดไม่ออกว่าเพลงจะออกมาแบบไหน เจนนี่เสียงแน่นสไตล์ วาย จี จ๋าแรปแบบเกาหลี ซึ่งก็ทำให้เพลง BLACKPINK มีความเป็น วาย จี สูง โรเซ่ก็เสียงดีมากเหมือนเทเลอร์เลย หากไม่มีเสียงโรเซ่เพลง BLACKPINK จะดุดันไหม เราก็ไม่ชอบใน part โรเซ่ทำเพลงเพราะขึ้นเยอะมาก LISA มีสไตล์การแรปแบบตะวันตก มีการทิ้งเสียงสร้างความแตกต่าง และทำให้เพลงไม่ดูเคป๊อปมาก ซึ่งถ้าไม่มีการแรปแบบ LISA เราก็ไม่รู้ว่าจะชอบเพลงหรือเปล่าเหมือนกัน จีซูเป็นหน้าตาวง และเป็น member ที่มีเสน่ห์มาก อีกทั้งคอยสื่อสารกับแฟนคลับตลอดเวลา เป็นคนที่ turn เราจากแฟนเพลงเป็นแฟนคลับเลย ชอบเวลาจีซูคุยกับแฟนคลับ ดูเป็นคนอารมณ์ดีและฉลาดมาก เสียงจีซูก็เสถียรในการแสดงสด และเหมาะกับร้องเพลงสากลมากๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ